Hello student Kindergarten 3. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาเรียนภาษาอังกฤษกับครูอ๋องกันอีกครั้งนะคะนักเรียน จุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้เนี่ยครูให้อยากให้นักเรียนเนี่ยสามารถแปลความหมายของคำศัพท์และ สามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ได้นะคะนักเรียน Let's start to review about the last time. And today I will talk to you about jobs. Words about jobs. และเราเนี่ยก็ยังอยู่กันเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาชีพนะคะนักเรียนวันนี้เนี่ยครูเนี่ยจะมีคำศัพท์เพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะคะนักเรียน ในครั้งที่แล้วเราเนี่ยเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพคือคำว่า teacher คุณครู doctor คุณหมอ nurse คุณพยาบาล policeman คุณตำรวจ และในวันนี้เนี่ยครูเนี่ยมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วเนี่ย Let's go เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง คำศัพท์คำแรกนะคะนักเรียน pilot pilot นักบิน singer singer นักร้อง artist artist นักวาดรูป scientist scientist นักวิทยาศาสตร์ อีกครั้งนะคะนักเรียน pilot pilot นักบิน นักบินเนี่ยจะเป็นคนที่ขับเครื่องบิน จะเป็นคนที่ควบคุมการบิน เมื่อเราเนี่ยจะเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ย เราเนี่ยจะต้องอยู่ในความดูแลของนักบินนั่นเอง ต่อไปค่ะ singer singer นักร้อง นักร้องเนี่ยจะเป็นคนที่ร้องเพลงเพื่อ entertain สร้างความสุขนะคะนักเรียน นักร้อง singer ต่อไปค่ะ artist artist นักวาดรูป นักวาดรูปเนี่ยจะสรรสร้างรูปภาพงานศิลปะ เพื่อสร้างความ ดื่มด่ำกับงานศิลปะและรูปภาพที่สวยงามนะคะนักเรียน Scientist Scientist นักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ทำการทดลองเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับ อากาศ หรือเป็น ยาสารเคมีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเนี่ยสามารถทำการทดลองสิ่งต่างๆได้นะคะนักเรียน เราไปทบทวนคำศัพท์ของเราในวันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน Pilot Pilot นักบิน Singer Singer นักร้อง Artist Artist นักวาดรูป Scientist Scientist นักวิทยาศาสตร์ ต่อไปการบ้านของเราในวันนี้นะคะนักเรียน การบ้านของเราในวันนี้เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปท่องคำศัพท์ เลือกมา2คำศัพท์นะคะนักเรียน2คำศัพท์จากที่เราเรียนกันไปวันนี้นะคะนักเรียนมีทั้งหมด4คำศัพท์นั่นเองคือ Pilot นักบิน Singer นักร้อง Artist นักวาดรูป Scientist นักวิทยาศาสตร์ เลือกมา2คำศัพท์นะคะนักเรียนและอัดคลิปส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ Goodbye.